แนะนำครับ หนังสือสนทนาภาษาอังกฤษ เล่มพื้นฐาน เล่มนี้ที่ผมคิดว่าดีที่สุดเล่มหนึ่งที่ผมเคยซื้อมาครับ 1,000 ประโยคหมวดชีวิตประจำวันครับ มีทั้งหมด 40 หมวดครับ ครอบคลุมบทสนทนาทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราครับ เล่มนี้ดีมากๆ ตัวอักษรขนาดใหญ่ครับ มีคำอ่านและคำแปลครับผม รูปภาพสีสีสวยงามครับ หนังสือทุกเล่มซื้อไปแถมฟรีครับ Exclusive Membership Card เอาไปสแกนนะครับ ขูดรหัสครับผม ลงทะเบียนเรียบร้อย สามารถฟังไฟล์เสียง ภาษาอังกฤษหนังสือเล่มนี้ได้เลยครับ ดีมากๆเลย สแกนตรงนี้นะครับในแต่ละบท ดีมากๆครับหนังสือเล่มนี้ แนะนำคุณพ่อคุณแม่นะครับ ทุกคนซื้อหนังสือเล่มนี้ให้กับน้องๆนะครับ ฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะครับ เก่งแน่นอนครับผม สนใจนะครับ กดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างสีเหลืองนะครับ ขอบคุณครับ